ข้าวยากหมากแพงนี่มันก็เกินจะทำใจ แต่นี่ค่าไฟกล้าขึ้นได้ไงไม่เลือกเวลา นั่งน้ำตารินขนาดจะกินยังต้องหาห้าพันที่ร้านเยียวยาบางบ้านบางหลังก็ยังไม่ได้ เก็บตัวอดตายยังเจอค่าไฟขึ้นเอา บางบ้านน่าเศร้าเจอคนของเขายกเอาหม้อไป นั่งน้ำตารินจะอยู่จะกินกันอย่างไรจะรอใครช่วยให้รอดภัยคงต้องอดตายเสียแล้วพวกเรา เศร้าอยู่แบบอย่างรอวันตาย จะพอมีใครฮีโร่คนไหนมาช่วยแบ่งเบา ที่ผมร้องมาสะท้อนปัญหาของพวกเรา ถึงการไฟฟ้าได้โปรดเมตตาช่วยบรรเทาหยุดซ้ำเติมพวกเราควรช่วยแบ่งเบาเมื่อยามมีภัย ข้าวยากหมากแพงสักเหรียญสักแดงก็ไม่มี คนจนยามนี้แทบสิ้นชีวีท่านรู้บ้างไหม คนที่เรากล้าไม่รู้เลยว่าตอนนี้อยู่ไหนต่างกับเมื่อตอนอยากได้สองมือยกไหวกระทั่งขอทาน เศร้าอยู่อย่างแบบรอวันตาย จะพอมีใครฮีโร่คนไหนมาช่วยแบ่งเบา ที่ผมร้องมาสะท้อนปัญหาของพวกเรา ถึงการไฟฟ้าได้โปรดเมตตาช่วยบรรเทาหยุดซ้ำเติมพวกเราควรช่วยบรรเทาเมื่อยามมีภัย ข้าวยากหมากแพงสักเหรียญสักแดงก็ไม่มี คนจนยามนี้แทบสิ้นชีวีท่านรู้บ้างไหม คนที่เรากล้าไม่รู้เลยว่าตอนนี้อยู่ไหนต่างกับเมื่อตอนอยากได้สองมือยกไหวแม้กระทั่ง มา ค่าน้ำค่าไฟ เอาไหนละทีนี้ เก็บตัวก็ยังยากอยู่แล้ว มีบ่นอ ใครนอ จะมาช่วยพวกเรา